จากนั้นเนี่ยก็จะเดินทางไปพบประธานสโมสรแต่ละทีมนะครับตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับส่วนขั้นตอนทุกอย่างเป็นที่ยุติแล้วกกทได้ดำเนินการตามระเบียบกฎหมายครบถ้วนถูกต้องทุกขั้นตอน สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนนี้เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูความคืบหน้าของมาดามแป้งคุณนวลพรรณล่ำซำกันหน่อยนะครับว่าที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่นะฮะล่าสุดเนี่ยทางมาดามแป้งเนี่ยได้ไฟเขียวให้ทางมาซาทาดะอิชินะครับกุนซือทีมชาติไทยนะฮะขยับทำงานต่อเนื่องนะครับโดยมีแผนที่จะเดินสายขอบคุณประธานและก็สโมสรนะครับที่ปล่อยตัวนักเตะมารับใช้ทีมชาติในชุดเอเชียนคัพที่กาตาร์นะครับแล้วก็รวมไปถึงที่จะเตรียมจะแลกเปลี่ยนแนวทางแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการทำทีมชาติไทยนะครับกับผู้บริหารทุกสโมสรนะครับเพื่อขอบคุณที่ปล่อยตัวผู้เล่นเนี่ยมารับใช้ทีมชาตินะครับแล้วก็ขอความร่วมมือจากทุกสโมสรเรื่องผู้เล่นในอนาคตด้วยนะฮะ โดยแผนงานของทีมงานอิชิเนี่ยจะเป็นการเดินสายเข้าพบประธานสโมสรแต่ละทีมเลยนะครับ ซึ่งเริ่มไปตั้งแต่คู่เมืองทองกับทรูแบงคอกแล้วนะครับที่สนามธันเดอร์โดมนะฮะก็ทางอิชิเองก็ได้หารือเป็นการส่วนตัวกับคุณขจรนะครับประธานสโมสรของทรูแบงคอกแล้วก็ผู้บริหารของเมืองทองด้วยเช่นเดียวกันนะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยในเกมวันเสาร์นะครับจะเข้าพบกับนายกเกียร์ทรงเกียรตินะครับประธานสโมสรของพีทีประจวบ ก่อนเกมที่ประจวบเจอกับ บี จี ปทุมนั่นเองนะครับแล้วก็ตามด้วยร่วมชมเกมคู่ของนครปฐมกับราชบุรีนะครับที่สนามกีฬาเทศบาลนครปฐมนะครับในวันเดียวกันนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะเดินทางไปพบประธานสโมสรแต่ละทีมนะครับตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับรวมถึงจะเข้าไปดูศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายด้วยนะครับนัดแรกนะฮะที่ทรูแบงคอกจะเปิดบ้านเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมจากเจลีกในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ที่ธรรมศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเชื่อว่าน่าจะไปหารือเรื่องของแผนงานทีมชาติแน่นอนนะครับเพราะว่าเพื่อที่จะได้พูดคุยนโยบายกันนะครับรวมไปถึงก็ให้ความเข้าใจนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือในอนาคตด้วยเผื่อสโมสรนั้นๆเนี่ยมีนักเตะติดทีมชาตินะครับนะฮะก็จะได้เข้าใจกันนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับรวมไปถึง อี ซี เองก็เปรยๆว่ามีโครงการไปดูซ้อมด้วยนะครับก็รอติดตามเรื่องนี้กันละกันนะครับว่าซึ่งก็ได้ทำงานแบบ full time เต็มตัวแล้วนะครับนะฮะเพราะว่าหลังจากที่มาดามแป้งเองก็บอกว่าเตรียมที่จะเซ็นสัญญากันยาวๆเลยนะครับประมาณสักสองปีกว่านะครับก็รอติดตามนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะไปกันที่อีกประเด็นหนึ่งครับเป็นเรื่องที่คาราคาซังกันมานานเลยนะครับเรื่องของเงินรางวัลอัดฉีดแข้งซีเกมนั่นเองนะครับที่ทวงกันมาเรียกว่าข้ามปีเลยนะครับโดยในวันเลือกตั้งที่ผ่านมาเองเนี่ยทางบิ๊กออสพลตำรวจเอกสมยศเองก็เรียกว่าก็ได้แถลงการแล้วก็ทวงเรื่องนี้เป็นทางการเช่นเดียวกันนะครับก่อนที่จะอำลาตำแหน่งไปนะครับรวมถึงมาดามแป้งก็รับช่วงต่อนะครับหลังจากที่รู้ผลเลือกตั้งนะฮะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับล่าสุดทางคุณสมจรสมิ่งคำเลิศนะครับโฆษกการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับก็ ได้ออกมา take action เรื่องนี้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค้างคากันมาอย่างยาวนานมากแล้วก็ถึงขั้นว่านักฟุตบอลเนี่ยไปโพสต์โซเชียลทวงกันเลยทีเดียวนั่นเองนะฮะโดยทางโฆษกกกทบอกว่าสำหรับเรื่องนี้ที่มันล่าช้านะครับต้องยอมรับว่ามาจากเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกกทเรามีการดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนมาโดยตลอดและทุกอย่างตอนนี้มันได้จบไปแล้วนะครับซึ่งหมายความว่าก็เพียงแต่รอขั้นตอนในการอนุมัติในบอร์ดเท่านั้นซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยและกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติก็เตรียมทุกอย่างพร้อมที่จะเสนอบอร์ดพิจารณาอนุมัติอยู่แล้วในการประชุมครั้งหน้าซึ่งคาดว่าจะอยู่ภายในเดือนนี้ส่วนขั้นตอนทุกอย่างเป็นที่ยุติแล้วกกทได้ดำเนินการตามระเบียบกฎหมายครบถ้วนถูกต้องทุกขั้นตอนและไม่ได้ล่าช้าก็จะเห็นได้จากเรื่องของเงินรางวัลของชนิดกีฬาอื่นก็ได้จ่ายไปหมดแล้วมีเฉพาะเรื่องของฟุตบอลเท่านั้นที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นและกกทเองก็ได้เร่งกระบวนพิจารณาทุกอย่างจนตอนนี้ก็ได้ยุติแล้วเหลือแค่เข้าบอร์ดเพื่ออนุมัติเท่านั้นนะครับก็เพียงแต่ว่ารอแค่เซ็นอนุมัติกันนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเงินตรงนี้นักบอลเองก็จะได้รับอย่างแน่นอนนะครับก็อย่างที่กกทได้เคลียร์ไปเพราะว่ามันล่าช้าเพราะว่าเพราะว่าในเกมนัดชิงเนี่ยมันมีเหตุวุ่นวายนั่นเองนะครับทำให้บอร์ดกกทเองเขาก็ประมาณว่าลงโทษอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าลงโทษไปประมาณเนี่ยมันเกินขอบเขตไปนะครับมันจะค้างเอาวันร่วมปีแล้วนะครับซึ่งมันเป็นเงินที่ต้องได้นะครับแต่ปรากฏว่าก็มันก็ไม่อนุมัติสักทีนะครับงานนี้ก็เชื่อว่าน้องๆก็คงจะได้รับเงินอัดฉีดกันเร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชมฮะอ่านั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองก็ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ